สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูเอกสิทธิ์ เช่นเคยกับวิชาสุขศึกษา เรื่องกระดูกและข้อต่อ ซึ่งกระดูกและข้อต่อเป็นโครงสร้างที่สำคัญของร่างกายของเรา ฉะนั้นเรามาดูโครงสร้างของร่างกายของเรากันนะครับ ว่ากระดูกมีส่วนสำคัญอย่างไร 1. กระดูกเป็นส่วนที่แข็งแรงและทนทานที่สุด 2. ข้อต่อมีหน้าที่ช่วยให้ร่างกายเคลื่อนไหว 3. กระดูกช่วยในการพยุงและการคงรูปของกล้ามเนื้อ 4. กระดูกช่วยป้องกันอวัยวะภายใน เรามาดูลักษณะของกระดูกกันนะครับ ในวัยทารกหรือวัยแรกเกิด เราจะมีกระดูก 300 ชิ้น พอถึงวัยเจริญเติบโตเต็มที่กระดูกอ่อนจะรวมตัวกันเหลือ 206 ชิ้น กระดูกแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือกระดูกแกนและกระดูกระยาง เรามาดูลักษณะของกระดูกแกนกันนะครับ กระดูกแกนคือกระดูกที่อยู่ในแนวดิ่ง ซึ่งเป็นส่วนของลำตัว หรืออยู่กึ่งกลางของร่างกาย กระดูกแกนมีทั้งหมด 80 ชิ้น ประกอบไปด้วย กระดูกสันหลัง กระโหลกศีรษะ กระดูกอก และกระดูกซี่โครง กระดูกแกนสังเกตง่ายๆ ครูจะทำเป็นสีฟ้าให้นักเรียนสังเกตกันนะครับ ลักษณะของกระดูกระยาง กระดูกระยาง คือส่วนที่ยื่นออกจากกระดูกแกน มีทั้งหมด 126 ชิ้น ประกอบไปด้วย กระดูกไหล่ กระดูกแขน กระดูกมือ กระดูกเชิงกราน กระดูกขา และกระดูกเท้า สังเกตง่ายๆ ครูจะทำกระดูกระยางเป็นสีชมพูให้นักเรียนสังเกตกันนะครับ ต่อไปเรามาดูลักษณะของข้อต่อกันนะครับ ข้อต่อเป็นจุดที่กระดูก2ชิ้นมาต่อกันทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้ ข้อต่อมี3ชนิด คือ 1. ข้อต่อที่เคลื่อนไหวไม่ได้ 2. ข้อต่อที่เคลื่อนไหวได้บ้าง 3. ข้อต่อที่เคลื่อนไหวได้มาก ข้อต่อที่เคลื่อนไหวไม่ได้ มีดังนี้ 1. ข้อต่อในเบ้าฟัน 2. ข้อต่อรอยต่อกระดูก 3. ข้อต่อกระโหลกศีรษะ ข้อต่อที่เคลื่อนไหวได้บ้าง ก็คือ ข้อต่อกระดูกสันหลังนั่นเอง ข้อต่อที่เคลื่อนไหวได้มาก ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการช่วยให้ร่างกายของเราเคลื่อนไหวได้ ประกอบไปด้วย 1. ข้อต่อโคนขากับข้อต่อกระดูกเชิงกราน 2. ข้อต่อหัวไหล่ 3. ข้อต่อข้อมือ 4. ข้อต่อหัวเข่า ต่อไปเรามาดูหน้าที่และความสำคัญของกระดูกและข้อต่อกันนะครับ 1. เป็นแกนยึดให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้ 2. ป้องกันอวัยวะที่บอบบางภายในร่างกาย 3. เป็นแหล่งสะสมแคลเซียม 4. เป็นที่ยึดเกาะกล้ามเนื้อและเอ็น สุดท้าย การดูแลรักษากระดูกและข้อต่อ นักเรียนควรปฏิบัติดังนี้ 1. กินอาหารที่มีแคลเซียม 2. ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ 3. ไม่เล่นผาดโผนหรือรุนแรง 4. กินผักสีเขียวเพื่อให้กระดูกแข็งแรง สำหรับใบงาน 1. ให้นักเรียนเขียนอธิบายหน้าที่สำคัญของกระดูกและข้อต่อ 2. ให้นักเรียนเขียนอธิบายวิธีการดูแลรักษากระดูกและข้อต่อทำลงในสมุดนะครับเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ